ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครัวคุณก้องผมอ่ะคลิปนี้ทำไม่ได้ครับก็
เราจะมาทำ
ทำอะไรครับครับอ่ะหมูหมูครับ <laughs> นะครับหมูเนี่ยครับ
ครับผมเราจะมาทำเราจะชุบแป้งทอดด้วย
มา ไม่ครับ เมื่อกี้ผมก็ว่าจะทำเจียวด้วยแต่ว่าเขาจะยากกว่าครับยากกว่าเจียว
ใส่ไปเลยครับ มาหูต่อครับ
เอา ใส่แป้งอันนี้
ทาหน้าสักหน่อยป่ะ
อืมแป้งคนละอย่าง <laughs> แป้งคนละอย่าง <laughs> เอาจิ้นหมูไหม
หืม มาปรุงก่อนนะ
อ๋อโอเคลืมลืม แป้งครับเราเราเราอ่าเราจะปรุงรสดีครับผมแล้วก็ปรุงรสใส่ก่อนกล้อง
เราจะไม่ปรุง เค็มมาก
ไม่ครับ
เราจะใส่นิดน้อย นิดน้อยพอ
ต้องใส่เห็นไหม
ใส่พอพอก่อน
มันกลัวมันจืดอะ
เออ เดี๋ยวมันจะจืดเกินไป ใส่มาเลยใส่แม่งทั้งหมดอ่ะ
มาครับอืมโอ้ซอสเหลือน้อย
โอ้ย
โอ้ยซอสเหลือน้อย <laughs> เป็นไงครับตามมีตามเกิดไปครับอืม
เออ
โอ้ยซอสมีน้อย เดี๋ยวกันเนอะ
น้ำปลามา
โอ้
น้ำปลา
นี่ครับเราใส่น้ำปลาแตนกันแตนกันแตนกันแล้วครับ มันแม่นกับว่าใส่น้ำปลา
เอ้าเพิ่มความเค็มเล็กน้อยดิ
เออ
ดูกัน
สูตรไข่สูตรนะครับมีข้อแต่ตัว โอเค อืม แต่กินน้ำใส่น้อยไป โอเคครับผม
อ๋อ หนวดไปครับหนวดไป พอกันพอกันพอกัน จะได้เดินใส่แฮมแน่นอน ให้เขาขยำนี่กัน
อื้อหือ
ใส่แฮมเอาลงไป
ต่อไปใส่ฝาเขียวครับซอสปรุงรสฝาฝาเขียวครับ
ก็ เดี๋ยว
อ๋อที่ใส่น้อยได้เปลืองครับ
ใช่ แก้มาถูก ตวงคืออะไรไม่มีครับ
อืมช่องเขานี่หมีตวงครับ
จิตสัมผัสล้วนๆเอ๊ะ
แม่น <laughs> แบบเอาตามความรู้สึกเขามาเนาะ
แป้งเนียนแล้ว ลองจิ้มลองจิ้มลองจิ้ม
ผมขอใส่รสดีเพิ่มครับอืม
ใส่ รสดี นี่ คือการปรุงรสแป้งนะครับผม เอามาอีเนาะ หนึ่งกิโลนอนเนาะ โอเคครับ
น้ำมันหมูครับอืม
ได้แล้วครับ
รอให้มันหน่อยก่อนครับ
เราต้องใส่หน้าพอตัวเลย
ต่อไปเข้าสู่การทอดครับ อือหือ โอ้ยอุ๊ย สงครามน้ำมันครับอืม
ไฟกลางค่อนอ่อน
ครับ
เพื่อให้มันสุกโดยไม่ไหม้นะครับ
ไม่ไม่โอ้ย
อย่าอย่าจะมา
น้ำมันกระเด็น น้ำมันกระเด็น
เออมันแตก
แม่น เนี่ยข้อเสีย
ป่านี่แม่มีไหน
เอาเนอะเอาเนอะเอาเนอะ
เราจะมาปิ้งหมู ปิ้งชิ้นหมู
น้ำมันทอดไม่เอาต้องปิ้งเลย น้ำ
เออว่ะ
เอาต้องปิ้งตัวนะ
ปิ้งอยู่เหรอ
อ๋อ
แม่งมันสีมันแบบเต้ากันอยู่นะบ่าว
ปิ้งเหรอ
เฮ้ย
ดูสิ
เฮ้ยสุกแล้ว
อุ้ย อุ้ย
สุกแล้วสุกแล้วออกได้ออกได้ออกได้สุกแล้ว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 
อือหือเอาเรื่องเอาเรื่อง อ่าครับ
ก็มันใส่ได้เหมือนกันหมดอะ
อืมใส่เลยใส่เลย
แต่ที่เราแบบเทศของไง
แม่น
ลดไฟลงซะ อ้อ เมาเล่นโทรศัพท์ไปหน่อยครับ เฮ้ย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  มีแววนะไอ้สัตว์มีแววนะ อืมเดี๋ยวก่อน โอเคไม่ติดแสดงว่าโอเค นี่เป็นเซตสุดท้ายนะครับ อยากมาเล่นโทรศัพท์มาเล่นโทรศัพท์อ่ะ คิงไม่เปิดดูเลยอ่ะ สีแม่งไหม้ละไอ้เหี้ย ได้เวลาแล้ว
มาครับ ทานครับ
ผ่านครับ อุ้ยนี่โคตรสวย โคตรสวย อืม
อื้อหือ
อื
สุดจัดสุดจัดครับ
ม อืม กระดูก ร้อนมากนะ โอ้โห
ตัว หนักแนว ร้อนครับร้อนครับระวังนะร้อนร้อนร้อน
โอ้ มากนะ
แต่นึกนึกนึกว่าแบบ จะหมอกใส่ถ้วยหรือบ่แต่ได้ไม่เกินขาดอะ
อืม
ใส่ถาดละ ดูครับดูครับ ฝากกดไลค์ให้ตัวครับ
อืม โอเค
นี่ครับใส่ครับน้ำจิ้มสุกี้ครับ
เราจะกินกับน้ำจิ้ม
สูตรเร่งด่วนครับเป็นไงครับ
ขี้เกียจทำแล้วครับน้ำจิ้ม
ว้าว แม่นขี้คั้นยากแล้วน้ำจิ้มอะครับลองชิมครับปลากล้องครับ
ลองกินเปล่าๆก่อน
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมลองกินเปล่าๆก่อนว่าเป็นไงจะจะจืดหรือหรือจะเค็มเพราะว่าเครื่องปรุงเขานี่ยังใส่น้อยไปอยู่
อ๋อ
ออกจืดไหมรู้รู้รู้ไหมเอาเอาหัวใจกัน
อืม หลังๆนี่อร่อย
อืม
อันนี้มันยังหมักตามข้าวด้วยเส้นแรก
ไปครับลอง อันนี้อันนี้น่าจะเป็นเซตแรกเนาะเซตแรกแล้วนี่เป็นเซตไอหมูเซตสองเซตสาม
เส้นแรกมีหมักตามข้าวด้วย
แม่นเซตแรกยังเหมือนตอนเตอแต่ดูเซตสอง
ดูนะครับเราจะจิ้มน้ำจิ้มกัน
ครับจริงครับ ไปเลยมาตากล้องขอชิมเลย เอานี่ดีกว่า อันนี้ดีกว่า จะร้อนหน่อยนึงครับ นี่ครับอือหือจิ้ม อืม
อร่อยอ่ะ
อืมอร่อย
ขอละกัน
อืม อือหือ โอเค
อร่อยมาก